วันนี้ค่ะ หนูฟังครูนะลูก สำหรับใครที่เป็นคนใหม่นะคะ หนู ไปอธิษฐานจิตค่ะ ถ้าครูสิตา ถ้าหนูมาทำกับครูสิตา แล้วหนูจะมีเงินล้านได้จริงๆ ขอให้หนูได้ทำกับครู ขอให้หนูได้เป็น วี ไอ พี ที่มาปุ๊บ แซงโค้งไปเลยนะคะ แซงคนใหม่ไปให้หมดเลย เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ค่ะ อย่ามาเป็นอย่ามาลดพลังสายเสกตัวเองด้วยการรอ อย่ามาลดพลังสายเสกตัวเองด้วยการอุ้ยคนนั้นก็เก่ง คนนี้ก็เก่ง แล้วก็นั่งปรบมือชมเชียร์ค่ะ มึงไม่ได้เกิดมาเป็นกองเชียร์เว้ย มึงเกิดมารบ ทุกๆวันแม่งเราต้องรบอยู่แล้ว แต่เราจะรบอย่างไรให้ชนะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องบอกตัวเอง ครูเห็นหลายคนค่ะ ผู้นำเก่าๆ ถือว่าตัวเองอยู่นาน ถือว่าตัวเองอยู่นานแล้ว กูเก่ง พูดเลยว่าแต่ละคนไร้เก่ง แต่ไม่มีไม่มียอด สู้คนใหม่ไม่ได้ ทำไมคะ คนใหม่ตั้งใจกว่า คนใหม่จำไว้นะ สิ่งที่หนูจะติดคือ หนูจะไปติดหลุมโคชชิ่ง ไปไปดูแลองค์กร ซึ่งหนูไม่ต้องห่วงนะคะ ครูแก้หลุมไว้ให้เราหมดแล้วใน TSW คือ เราแค่พาคนเข้าระบบค่ะ และโปรโมทครูสิตาค่ะ เดี๋ยวครูสิตาช่วยดูแลทีมงานให้ค่ะ เรามีระบบสำเร็จจริงค่ะ วันนี้นะคะ ครูเห็นลูกๆหลายคนค่ะ เข้าไปเรียนนะคะ อาจารย์บัว วันนี้เข้าไปเรียนค่ะ ในคอร์สผู้นำหลักล้านที่ครูสอนค่ะ ครูสอนเขียนเสกออเดอร์เสก วี ไอ พี เข้ามาค่ะ ครูเอ่ออาจารย์บัวนะคะทำเขียนแบบที่ครูสอนเลยสองคน วี ไอ พี สองไอ้สามคนนะคะ ปรากฏว่าแล้วเขาก็ทำคลื่นพลังที่ครูสอนนะคะ ฟังลูกฟังรอยให้จิต ปรากฏว่ามีคนมาทำร่วมกับอาจารย์บัววันนี้ทันทีเลยสองคน เขียนสามมาสองแต่ยังไม่หมดวันนะ เห็นปะ ดังนั้นคุณเป็นโชคดีของคนใหม่จริงๆค่ะ ที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จ ที่ต้องยอมครูบอกเลยว่า TSW ทุกคนถือว่าเป็นคนใหม่หมด เพราะมันไม่ใช่ระบบการขายของออนไลน์ปกติ แต่มันเป็นระบบอัจฉริยะที่เน้นการสร้างระบบ เน้นการใช้ระบบ ใช้ระบบคืออะไรคะครูสิตาวางหมากไว้ให้แล้วค่ะ วันนี้หนูเป็นตัวเล็กหนูรวยได้ไหมคะ ได้ค่ะ ถ้าหนูจะสมัคร หนูวันนี้หนูมีทุน สามพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ห้าหมื่นห้าร้อย หรือ แปดหมื่นห้าพัน หนูสมัครค่ะ แต่หนูเชื่อว่าหนูเป็น วี ไอ พี ของจักรวาลค่ะ หนูเชื่อว่าหนูคู่ควรที่จะมีเงินล้าน เชื่อเลยค่ะ ถ้าหนูดูไลฟ์นี้ของครูนะสามวันเจ็ดวันเนี่ยหนูก็เป็น วี ไอ พี ค่ะ เพราะหนูเป็นหนูไปเรียนสุดยอดวิชาค่ะ หนูรวยค่ะ รับกำไรหลักแสนตั้งแต่เดือนแรกค่ะ ขอโทษค่ะ รับกำไรหลักแสนตั้งแต่อาทิตย์แรกค่ะ ครูเชื่อว่าเราทุกคน รู้จักคนอะ ครูเชื่อว่าเราทุกคนอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อน เราว่าจริงปะ ใครไม่แนะนำช่างมัน คนเก่าไม่ต้องเกรงใจค่ะ แซง ส่วนคนเก่าค่ะ มึงจะปล่อยเขาแซง มึงก็ให้เขาแซงไป คนเก่าใช่จะไม่เกิด คนใหม่ใช่จะแซงไม่ได้ อย่าเกรงใจเพราะเขาเป็นแม่ทีมเรา เราจึงไม่แซงเขา ไม่ เรารักกัน แต่เรารอผลลัพธ์กันไม่ได้ค่ะ ในเมื่อคุณมีฝีมือมากกว่า ถึงคุณเด็กกว่า คุณก็ต้องได้เลื่อนขั้นค่ะ